ปลาส้มฮ๊อดดี้ครับปลาส้มจากเขื่อนลำปาวบ่แม่นแตะทอดแต่ย่างอย่างเดียวนึ่งก็แซ่บครับ นึ่งไปจักหน่อยครับเฮาก็สิเอาผักลงนะครับปลาส้มนี่คือบ่ต้องหมักไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเฮาหมักไว้แล้วเรียบร้อยแล้วแค่เอาผักลงซื่อครับผม ใส่ไปเลยนะครับผม แซ่บแซ่บพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ มาชมกันเลยครับโอ้โหสวยงามครับ เรียบร้อยแล้วครับผม ใส่แจ่วบองตราบองเพชรเข้าไปนะครับ อือหือ ยั่วๆพี่น้องเฮา อ่าโอเค นี่ ผู้ใดสนใจแจ่วบองบองเพชรหรือว่าปลาส้มฮ๊อดดี้นะครับทักที่เพจ Facebook ฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์แฟนเพจนะครับ